Ford Ranger Double Cab 2.0 turbo XLS เกียร์ธรรมดา hirider ปี 2023 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 539,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาสภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ มือแรกไมล์แท้วิ่ง 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ส่งเดือนละ 9,000 กว่าบาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 18,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ยังไม่ล้างเลยนะ สวยจัดสวยจริงเลยค่ะ เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลเครื่องแรงสุดๆเลยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction จอ Android จอยาวนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้แล้วจะติดใจนะคะ กระบะหลังกว้างพอสมควรขนของได้เยอะเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ